สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง บี บี สองแปดเก้า นะคะ เมื่อนี้บีสิพาไปทำเมนูอาหารอีสานเนาะแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านนะ บีใส่เป็นไก่บ้านเด้อทุกคน วัตถุดิบของเฮาก็สิมีนี่เลยจ้า ไก่บ้านหาซื้อตามตลาดนัดเนาะบีใส่ครึ่งโต แล้วก็มีหน่อไม้ส้มที่บีล้างทำความสะอาดแล้ว อันนี้ซื้อตลาดนัดขวดละสิบห้าบาท แล้วก็มีใบแมงลักหรือว่าผักอีตู แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมนะคะ แล้วก็มีนี่เลย เกลือ ปลาร้าผงชูรส แล้วก็พริกกะเหรี่ยง แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะคะ วัตถุดิบของเฮาก็หาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไปเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเนาะเฮาก็สิมาหั่นผักหอมก่อนเนาะ ผักหอม หั่นให้เป็นท่อนเด้อ ขั้นตอนนี้เนาะเฮาก็สิหั่นตะไคร้แบบเป็นแว่นเพื่อสิเอาไปตำเฮ็ดเป็นพริกแกงของแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของเฮานะคะทุกคน ไปตำกับหอมกระเทียม หอมแดง แล้วก็แบบที่สองนะ บีสิหั่นเป็นท่อนแบบนี้ เพื่อตรงนี้ก็คือบ่ได้เอาไปตำนะ แต่ว่าเอาไปต้ม ต้มพร้อมหน่อไม้ส้ม เพราะว่าสิได้มีกลิ่นหอมของตะไคร้เนาะ ตะไคร้สมุนไพร แล้วก็หั่นข่านะคะ ใส่เล็กน้อยเนาะ ไม่ได้ บ่ได้ใส่หลาย หั่นแว่น ให้มีกลิ่นหอม เฮาสิมาฉีกใบมะกรูดกันนะคะทุกคน เพื่อเอาไปดับกลิ่นคาวของไก่ วิธีฉีกก็แล้วแต่เนาะ ผู้ใดสิใช้วิธีใดก็ได้ นี่บีเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวเราสิเอาไก่บ้านนะคะ ทุกคนมาล้างทำความสะอาด ไก่บ้านนี่หากินยากนะ อันนี้บีซื้อมาครึ่งโต นี่ไก่บ้านพร้อมเครื่องใน เฮาสิมาสับไก่หั่นไก่กันเนาะทุกคนเนาะ ไก่บ้านนี่ก็สิเหนียวเหนียวแน่เนาะ ทุกคนตอนนี้บีกับพาน้องไก่นะคะ ไปแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราสิไปตำพริกแกงกันเลยเด้อ ขั้นตอนนี้เนาะก็เป็นขั้นตอนวิธีการทำเครื่องแกงที่เราสิเอาไปแกงหน่อไม้ส้มนะคะก็สิมีพริกนี่ค่ะ บีใส่เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ ผู้ใดสิใส่เป็นพริกแดงจินดาก็ได้เด้อ แล้วก็สิมีข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมเนาะที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะทุกคน ตำไปเรื่อยๆเนาะจนมันละเอียด พริกนะคะทุกคนบีสิใส่เป็นสองรอบเนาะรอบนี้ก็คือตำไปก่อนกับเครื่องแกงรอบสองก็คือเอาไว้ ต้มลงไปน้ำแกงหน่อไม้ส้มเพื่อโรยหน้านะคะ ตอนนี้เครื่องแกงของเราก็ละเอียดแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิไปแกงหน่อไม้ส้มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนเราก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปเนาะ แล้วก็คน ผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงเราหอมเนาะ ตอนนี้เครื่องแกงของเราก็หอมได้ที่แล้วนะ เราก็สิตามด้วยไก่นะคะที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คน ผัดให้เข้ากันผัดไปเรื่อยๆ จนไก่เริ่มแบบ สุกตอนนี้เราก็รวนไก่ไปก่อนเนาะ เราก็ รวนไก่ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จนมันสุก แล้วก็ตอนนี้เนาะขั้นตอนนี้เราก็สิตามด้วยเกลือ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดอันนี้บีเอาใส่กับไก่ตอนที่บีล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็หั่นแล้ว เพื่อดับกลิ่นคาว ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะเราสิตามด้วยหน่อไม้ส้มเอาลงไปผัดกับไก่ ผัดไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่า พริกแกงอิหยังข่าตะไคร้ที่เราตำนี่สิเข้าเนื้อไก่นะคะแล้วค่อยเติมน้ำ ไก่บ้านนี่หากินยากพี่น้องเนาะ บ่ค่อยมี ส่วนมากก็คือสิมีตามแบบ เอ่อ หมู่บ้านหรือว่าตลาดบ้านบ้านอีหลีอะ ส่วนมากสิมีแต่ไก่เลี้ยง มื้อนี้โชคดีแน่ได้กินไก่บ้าน ในรอบหลายปีเลยแหละ <laughs> หอมขนาดทุกคน ตอนนี้ไก่เฮาเริ่มสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิตามด้วยตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวสูตรทุกอย่างเนาะ บีสิจดไว้ในข้างล่างคลิปเนาะ ช่องบี มีสูตรด้วยนะทุกคนลองไปเฮ็ดตามเด้อ ผู้ใดมักมักก็ดี เดี๋ยวบีสิมาปรุงรสกันแล้วเนาะ ตอนนี้ อ่า เนื้อไก่ก็สุกแล้วเนาะ หน่อไม้ส้มก็ได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวตามด้วยผงชูรสเลยจ้า อาหารอีสานนี่ขาดบ่ได้เนาะ ต้องมีผงชูรส ก็แล้วแต่ผู้ใดมักกินเนาะ ก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อ แล้วก็ตามด้วยปลาร้าเลยจ้า นัวๆแซ่บๆเนาะ ก็คนให้เข้ากันเลยเด้อ โอ้ หอมขนาดทุกคน เป็นตาแซ่บว่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ แฮ่งไก่บ้านอีกต่างหากบัดนี้ โอ้ คักคักคัก เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งเนาะ เราก็สิใส่ผักหอมผักอีตู่ลงไป แล้วก็วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งเนาะ บีลืมแนะนำไปตอนต้นเนาะ ก็คือน้ำปลา เมนูนี้ก็สิมีรสชาติแบบว่าเค็มเปรี้ยวเนาะ เป็นความเปรี้ยวจากหน่อไม้ส้มที่เขาเจ้าดอง แล้วก็เมนูนี้นี่แซ่บ บอกไว้ก่อนเลยแบบกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ โอ้ ได้การอีหลี ลองเฮ็ดตามบีเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ดี มีสูตรอยู่ข้างล่าง คลิปที่บีเฮ็ดนี่ละ ตอนนี้นะคะก็คือเดือดร้อนนะคะ เดี๋ยวบีสิตามด้วยต้นหอมเนาะที่หั่นไว้ แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักเลยจ้า คนให้เข้ากันเลยจ้า อุ้ยหอม หอมผักอีตู่ขนาด หอมหอมหอมเด้อ แต่แซ่บคัก นะทุกคนฟูไก่บ้านได้อันนี้ <laughs> ย้ำว่าไก่บ้านเด้อ เพราะว่า <laughs> โดนๆได้กินเทื่อเนาะ หากินยาก แล้วก็ตามด้วยบักพริกจ้า ลูกโดดเนาะ แซ่บๆ โอ้ยหอม สุกแล้วจ้า แกงหน่อไม้ส้มของบีเนาะ เดี๋ยวเราสิปิดเตาแล้วก็ไปตักกินร้อนๆแซ่บๆกับข้าวเหนียวเลยเนาะ แล้วแล้วจ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านของบีเนาะ เป็นใดทุกคนเป็นตาแซ่บอยู่บ่ ผู้ใดอยากกินก็ไปเฮ็ดตามบีได้เด้อ บีมีสูตรให้อยู่ใต้คลิปนะทุกคนนะ แล้วละจ้า แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มของบีเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ของบีก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บีแหน่เด้อ เดี๋ยวบีสิขอโตวไปกินแกงไก่ก่อนกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า